สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟังแล้วเก็ทรายการที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าติดตาม เรื่องวิปัสสนาบำบัดสำหรับโรคซึมเศร้า มุมมองจากประสาทวิทยา
ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจว่าการฝึกวิปัสสนา หรือสติมาก เป็นที่เรียกกันในภาษาอังกฤษว่า mindfulness meditation นั้น มีผลต่อสมองของเราอย่างไร และทำไมถึงช่วยในการรักษาอาการซึมเศร้าได้ นี่เป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น
ใช่ค่ะ และนี่เป็นการค้นพบที่ปฏิวัติวงการแพทย์เลยทีเดียว เพราะเมื่อก่อนเราเชื่อว่า สมองผู้ใหญ่จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้ว แต่ตอนนี้เราทราบว่า แม้แต่ในวัยผู้ใหญ่ สมองยังสามารถสร้างเส้นใยประสาทใหม่หรือ neural pathways ใหม่ได้อยู่
ถูกต้องครับ และวิปัสสนาหรือการฝึกสติ เป็นหนึ่งในวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการกระตุ้น neuroplasticity นี้ ลองอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนครับ วิปัสสนาคืออะไร วิปัสสนาเป็นการฝึกสมาธิแบบหนึ่งที่มาจากพระพุทธศาสนา โดยมุ่งเน้นการสังเกตและรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ ความรู้สึก ความคิด หรือการเคลื่อนไหวของร่างกาย
และที่สำคัญคือการทำแบบไม่ตัดสิน ไม่วิพากษ์วิจารณ์ สิ่งที่เรารับรู้เพียงแค่สังเกต และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือหลักการพื้นฐานของ non-judgmental awareness หรือการรับรู้แบบไม่ตัดสิน ซึ่งเป็นแก่นของการฝึกวิปัสสนา
ยอดเยี่ยมครับ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะโรคซึมเศร้าหรือ depression นั้น มีความเกี่ยวข้องกับรูปแบบการคิดที่เรียกว่า rumination หรือการคิดวนไปวนมา การคิดซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆที่เป็นลบทำให้เกิดวงจรของความคิดที่ดึงเราลงสู่ความเศร้าลึกลงไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ และตรงนี้แหละที่วิปัสสนาเข้ามามีบทบาท เมื่อเราฝึกการสังเกตความคิดของเราแบบไม่ตัดสิน เราจะเรียนรู้ที่จะไม่ติดกับความคิดเหล่านั้น ไม่ให้มันลากเราไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการ นี่คือการสร้าง metacognition หรือการรู้เท่าทันความคิดของตัวเองค่ะ
เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมากครับ การที่เราสามารถมองความคิดของเรา เป็นเพียงเหตุการณ์ทางจิตใจที่เกิดขึ้นและหายไป แทนที่จะเชื่อว่ามันคือความจริงแท้ นี่คือการเปลี่ยน relationship กับความคิดของเรา ไม่ใช่การเปลี่ยนเนื้อหาของความคิด
ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะการรักษาซึมเศร้าแบบดั้งเดิม มักจะพยายามเปลี่ยนเนื้อหาของความคิด แต่วิปัสสนากลับสอนให้เราเปลี่ยนวิธีที่เราเกี่ยวข้องกับความคิดเหล่านั้น ลองมาดูว่าในระดับสมองแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ดีครับ จากการศึกษาด้วย fMRI หรือ Functional Magnetic Resonance Imaging ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถดูการทำงานของสมองแบบเรียลไทม์ได้ พบว่าการฝึกวิปัสสนาส่งผลต่อหลายพื้นที่ของสมอง โดยเฉพาะพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และการควบคุมตนเอง
อย่างเช่น prefrontal cortex หรือเปลือกสมองส่วนหน้า ซึ่งเป็นส่วนที่รับผิดชอบการคิดเชิงหลักการ การตัดสินใจ และการควบคุมอารมณ์ การศึกษาพบว่าผู้ที่ฝึกวิปัสสนาเป็นประจำ จะมี prefrontal cortex ที่หนาขึ้น และทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
และอีกพื้นที่สำคัญคืออะมิกดาลาหรือต่อมอัลมอนด์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความกลัวและความเครียด ในผู้ป่วยซึมเศร้า อะมิกดาลามักจะทำงานมากเกินไปทำให้เกิดความวิตกกังวลและอารมณ์เสียง่าย แต่การฝึกวิปัสสนาสามารถช่วยลดการทำงานของอะมิกดาลาได้
ที่น่าสนใจคือการศึกษาที่ทำกับผู้ป่วยซึมเศร้าที่เข้าร่วมโปรแกรม MBCT หรือ Mindfulness Based Cognitive Therapy ซึ่งเป็นการรักษาที่ผสมผสานระหว่างวิปัสสนากับการบำบัดทางปัญญา พบว่าสามารถลดอัตราการกลับเป็นซึมเศร้าได้ถึง 43%ค่ะ
นั่นเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากครับ และที่สำคัญคือผลของการฝึกวิปัสสนา ไม่ได้จำกัดแค่ตอนที่เรากำลังฝึกเท่านั้น แต่ส่งผลต่อเนื่องไปอย่างชีวิตประจำวันด้วย นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า transfer effect หรือการถ่ายทอดผล
ใช่ค่ะ และตรงนี้ที่แตกต่างจากยาต้านซึมเศร้า ซึ่งจะมีผลเฉพาะตอนที่เรากินยาเท่านั้น แต่การฝึกวิปัสสนาจะสร้างทักษะที่ใช้ได้ตลอดชีวิต เพราะเราได้ฝึกฝนให้สมองสร้างเส้นทางประสาทใหม่ที่สุขภาพดีกว่าค่ะ
อีกหนึ่งกลไกที่น่าสนใจคือผลต่อ Default Mode Network หรือ DMN ซึ่งเป็นเครือข่ายในสมองที่ทำงานตอนที่เราไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ เป็นเหมือนโหมดพักของสมอง แต่ใน DMN นี้แหละ ที่ rumination หรือการคิดวนไปวนมาเกิดขึ้น
และการศึกษาพบว่าผู้ที่ฝึกวิปัสสนาจะมี DMN ที่เงียบกว่า หมายความว่าเวลาที่สมองอยู่ในโหมดพัก จะไม่มีความคิดวนไปวนมามากเท่าไหร่ทำให้รู้สึกสงบและเป็นสุขมากขึ้นค่ะ
และนอกจากนั้นยังมีผลต่อระบบ HPA axis หรือ Hypothalamic Pituitary Adrenal Axis ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมการตอบสนองต่อความเครียด การฝึกวิปัสสนาช่วยทำให้ระบบนี้ทำงานสมดุลมากขึ้น ลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอล
เรื่องของคอร์ติซอลนี้สำคัญมากค่ะ เพราะในผู้ป่วยซึมเศร้ามักจะมีคอร์ติซอลสูง ซึ่งส่งผลเสียต่อการทำงานของสมอง โดยเฉพาะฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำและการเรียนรู้ค่ะ
ถูกต้องครับ และนี่อธิบายได้ว่าทำไมผู้ป่วยซึมเศร้า จึงมักมีปัญหาเรื่องสมาธิและความจำ การฝึกวิปัสสนาช่วยลดคอร์ติซอลทำให้ฮิปโปแคมปัสสามารถฟื้นตัวและทำงานได้ดีขึ้น
มาถึงตรงนี้เราต้องพูดถึงความปลอดภัยด้วยค่ะ การฝึกวิปัสสนาโดยทั่วไปถือว่าปลอดภัยมาก ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนยา แต่สำหรับบางคนที่มีอาการซึมเศร้าหนัก อาจจำเป็นต้องมีการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ใช่ครับ และสิ่งสำคัญคือการฝึกวิปัสสนา ไม่ใช่การทดแทนการรักษาแบบดั้งเดิม แต่เป็นการเสริมหรือที่เรียกว่า complementary therapy ดังนั้น ผู้ที่มีอาการซึมเศร้าควรปรึกษาแพทย์เสมอ
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือการศึกษาเปรียบเทียบระหว่างการฝึกวิปัสสนาแบบต่างๆ พบว่า Focus Attention Meditation ซึ่งเป็นการมีสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ลมหายใจ กับ Open Monitoring Meditation ซึ่งเป็นการเปิดรับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มีผลต่อสมองในลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ
ถูกต้องครับ Focus Attention จะเสริมสร้าง Attention Control หรือการควบคุมสมาธิ ในขณะที่ Open Monitoring จะเพิ่ม Metacognitive Awareness หรือการรู้เท่าทันตนเอง ทั้งสองแบบมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยซึมเศร้า แต่อาจเหมาะสมกับแต่ละคนต่างกัน
และสิ่งที่น่าตื่นเต้นคือการศึกษาล่าสุดเกี่ยวกับ epigenetics หรือการศึกษาเกี่ยวกับการเปิดปิดของยีน พบว่าการฝึกวิปัสสนาสามารถส่งผลต่อการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ และการตอบสนองต่อความเครียดได้ค่ะ
นั้นเป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นมากครับ เพราะมีความหมายว่าการฝึกวิปัสสนาไม่ได้แค่เปลี่ยนการทำงานของสมองเท่านั้น แต่ยังสามารถเปลี่ยนการทำงานของยีนในระดับเซลล์ได้ด้วย นี่เป็นผลกระทบที่ลึกลงไปถึงระดับโมเลกุลเลยครับ
เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าการฝึกวิปัสสนาไม่ใช่แค่ปรัชญาโบราณ แต่เป็นเทคโนโลยีทางจิตวิทยาที่ทันสมัยที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ และสามารถช่วยในการรักษาซึมเศร้าได้จริงค่ะ
และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการศึกษาเรื่อง neurogenesis หรือการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ ซึ่งเคยเชื่อกันว่าเกิดขึ้นได้เฉพาะในช่วงวัยเด็กเท่านั้น แต่ตอนนี้พบว่าผู้ใหญ่ยังสามารถสร้างเซลล์ประสาทใหม่ได้ โดยเฉพาะในบริเวณฮิปโปแคมปัส
และการฝึกวิปัสสนาเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สามารถกระตุ้น neurogenesis ได้ นี่อธิบายได้ว่าทำไมผู้ที่ฝึกวิปัสสนาเป็นประจำ จึงมีความจำที่ดีและมีความยืดหยุ่นทางจิตใจสูงค่ะ
เมื่อพูดถึงการประยุกต์ใช้จริง สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป การฝึกวิปัสสนาไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเป็นชั่วโมง เริ่มแค่ 5-10 นาทีต่อวันก็เห็นผลแล้วครับ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือความต่อเนื่องนะคะ การฝึกสั้นๆ แต่สม่ำเสมอ จะให้ผลดีกว่าการฝึกนานๆ แต่ห่างๆ เพราะการเปลี่ยนแปลงของสมองต้องใช้เวลาและการทำซ้ำค่ะ
และในยุคดิจิทัลนี้ มีแอปพลิเคชันและเครื่องมือออนไลน์มากมาย ที่ช่วยในการฝึกวิปัสสนา แต่ควรเลือกใช้ที่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ และได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญ
สุดท้ายนี้อยากให้ผู้ฟังจำไว้ว่า วิปัสสนาไม่ใช่ยาวิเศษที่จะรักษาทุกอย่างได้ทันที แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการดูแลสุขภาพจิตและการพัฒนาตนเอง เมื่อใช้ร่วมกับการรักษาแบบครบวงจรค่ะ
ครับ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของงานวิจัยในสาขานี้ ในอนาคตเราน่าจะเห็นการพัฒนาของ precision meditation หรือการฝึกวิปัสสนาที่ปรับแต่งเฉพาะบุคคล ตามลักษณะทางพันธุกรรมและการทำงานของสมองของแต่ละคนครับ
วันนี้เราได้เรียนรู้ว่า วิปัสสนานั้นไม่ใช่แค่ปรัชญาโบราณ แต่เป็นเทคโนโลยีทางจิตวิทยาที่ทันสมัยที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ และสามารถช่วยในการรักษาซึมเศร้าได้จริงค่ะ
ครับทุกท่านที่ติดตามรายการฟังแล้วเก็ทในวันนี้ หวังว่าข้อมูลที่เราได้แบ่งปันจะเป็นประโยชน์ และอย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนควรให้ความสนใจครับ
และอย่าลืมคำถามที่เราให้ไว้ตอนต้นรายการนะคะ ถ้าสมองเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วการฝึกสติจะสามารถปรับปรุงโครงสร้างของสมองเราได้จริงหรือไม่ ตอนนี้ทุกท่านคงได้คำตอบแล้ว วันนี้เราพิสูจน์ได้แล้วว่าคำตอบคือได้ และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนค่ะ
ครับ หากท่านใดสนใจเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์รายการฟังและเก็ทของเราด้วยนะครับ เพราะเรามีหัวข้อน่าสนใจอีกมากมาย ที่จะมาแบ่งปันในตอนต่อๆไป
ใช่ค่ะ และถ้าท่านใดมีคำถามหรือหัวข้อที่อยากให้เราไปเจาะลึก สามารถมาคอมเมนต์ให้เราได้ เราพร้อมที่จะนำมาพัฒนาเป็นเนื้อหาในตอนต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ